สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สุคนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ที่หกตุลาแล้วครับ ก็ใกล้สิออกพรรษาแล้วครับมื้ออื่นก็เป็นมื้อวันออกพรรษาเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ก็เป็นวันพระน้อยครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ งวดที่แล้วก็บ่ได้ออกให้ ตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะครับก็ยากครับ ก็ยากหลายอย่างหลายแนวครับสำหรับงวดที่แล้วครับ ของปู่ขุนนะครับเด้อครับชุดนี้ครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนกะส่งมาแล้วเนาะครับเนาะครับมาฮอดมาถึงแล้วครับ เป็นตัวเลขลาวครับลาวพัฒนา ครับประจำวัน จันทร์ที่หกตุลาล่ะครับวันจันทร์ที่หกเนาะครับเนาะครับ ครับ ตัวเลขปู่ขุนครับก็มีบทลางคือเก่าครับ เลขปู่ขุนชุดนี้ก็ถือว่าส่งท้ายครับออกพรรษาเนาะครับเนาะครับ เอาเข้ามาเบิ่งตัวเลขครับตัวเลขของปู่ขุนครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับผู้คัดกับผ่านล่ะครับ ครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนาครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ครับกดติดตามไว้ครับ วันที่หก หกตุลา ตุลาคม หกแปดเนาะครับเนาะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับตัวเลขเล่าครับปู่ขุนไหมามื้อนี้ ก็เป็นเลขบนล่างครับบนล่าง บนล่างนี่เป็นเลขวินครับเลขวินปู่ขุน เป็นเอาไปวินเอาครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปดครับ มีหกตัวครับเลขวินของปู ศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งสามห้าเจ็ดแปด ครับนี่เป็นเลขวินครับเอาไปวินเอาครับ สำหรับตัวเลขลูดเลขวิ่งครับ ที่ปูจับมาเนาะครับเนาะครับ วิ่งลูดครับเอาเขียนหน่อยๆครับลูดปูลูดไปที่แปดครับ แปดครับแปดกับสาม แปดกับสาม เอาตัวใหญ่เติบไปดอกครับเห็นอยู่เนาะครับเนาะครับแปด กับสาม ครับจับคู่ครับเลขจับคู่หกคู่ของปูครับ ปูจับให้มากกะมี มีห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ครับอันนี้เป็นเลขสองตัวนะครับเด้อครับปูว่าไปบนรางน้ำครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ครับอันนี้เป็น เลขสองตัว ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครบเนาะครับ เอาอีกคู่หนึ่งครับอีกชุดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสาม แล้วก็แปดสาม แปดสาม แปดเจ็ด ครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดแปดครับเช็คกลับ ครับนี่เป็นเลขสองตัวครับสองตัวบนล่างครับที่ปูจับมาให้เนาะครับเนาะครับ ก็มีทั้งหมด หกคู่ละครับปูให้มาหกคู่ ครับสำหรับตัวลูดของปูก็ลูดไปที่แปดนะครับเด้อครับ เอา เด่นไปที่แปดปูวาครับ แปดล่องสาม ครับตัวลูดตัววิ่งตัวลูดครับ อันนี้ก็เอาไปจับวินครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักเนาะครับเนาะครับพี่ๆน้องๆมัก ถ้าบ่มักปูจับมาแล้วครับแปดกับสาม ก็เหลือศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ดเท่านั้นแหละครับเหลืออีกสี่ตัวครับ จับเอาครับ กลุ่มเด่นของปูกับแปดสามครับ แปดสามล่องครับ ครับนี่เป็นเลขสองตัวครับชุดสองตัวครับมาเบิ่งชุดสามตัวปูจับให้มากครับมี สองหางครับไปสองหาง แปด แปดห้า แปดห้าศูนย์ ครับ ห้าแปดสามเอาอีกชุดหนึ่งครับ ห้า แปด สามครับเอา เพิ่นให้มาสองหางครับเพิ่นจับมาสองหาง แปดห้าศูนย์ห้าแปดสาม ครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับ พี่ๆน้องๆมักกะจัดนะครับเด้อครับเลขสองตัวครับ สามตัว ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะสำหรับตัวของปูครับ ขาดบ่ได้ของปูก็มีติดมานำก็คือสี่ตัวครับ เลขสี่ตัว ห้า ศูนย์ แปด สาม แปด สาม ห้า ศูนย์ครับอันนี้เป็นสี่ตัวครับ สำหรับปูขุนเนาะครับเนาะปูขุนพารวยครับ ปูขุนพารวยครับ ครับใกล้แล้วเด้อครับเด้อครับสำหรับบุญพระใหญ่ สำหรับวัดของปู่เหรอครับ ปู่ขุน อยู่อุดรครับ ปู่ขุนอยู่อุดรครับ ปู่ขุนพารวยครับ ครับ พี่ๆน้องๆอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็มาเด้อครับเด้อครับ ปู่ขุนพารวยครับ ใกล้แล้วล่ะครับ ครับนี่เป็นตัวเลขลาวพัฒนาครับ ปู่ขุนจับมาให้เนาะครับเนาะครับ เป็นเลขลาวครับ กะทั้งหมดก็มีอยู่หกคู่ล่ะครับ ปู่จับมาหกคู่ครับ ตัวรูดของปู่ก็รูดแปดกับสามด้วยครับเด้อครับ เก่งไปที่แปดครับ เด่นแปดรองสามกะว่าได้เนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นตัวเลขครับห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสามแปดสามแปดเจ็ดครับ จับมาให้แปดสามล่ะครับตกกลมเด่นของเพิ่นเนาะครับเนาะครับแปดห้าศูนย์ห้าแปดสามครับ อันนั้นเป็นเลขสามตัวครับห้าศูนย์แปดสามแปดสามห้าศูนย์ครับ อันนี้เป็นเลขสี่ตัวครับสำหรับสามตัวสี่ตัวพี่ๆน้องๆพ่อแม่ครับถ้ามักก็จังจัดนะครับเด้อครับ ถ้าขัดก็ผ่านแล้วครับ ครับ ตัวเลขของปู่ก็เห็นไปนำกันเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขแคปหน้าจอไว้ครับมื้อแลงสองทุ่มเด้อครับเด้อครับมื้อแลงมีสองทุ่มสองทุ่มครึ่งแหละครับสองทุ่มครึ่งครับเอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยครับครับ เอามาเผยแพร่ครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดกระพานเด้อครับเด้อครับ ตัวเลขลาวพัฒนาครับ ครับนี่เป็นชุดของปู่ขุนเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนาสวยๆงามๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อครับเด้อครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับเฮงๆปังๆพ้อกันใหม่ล่ะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ